ในฐานะที่ผมเป็นครูผู้สอนนายอาคมตั้งแต่ชั้นม.1 ม.2 ม.3 นายอาคมเนี่ยเป็นนักเรียนที่ ตั้งใจเรียน ตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบสูง ไม่เคยสร้างความหนักใจให้กับ ผมซึ่งเป็นผู้สอน ในด้านคุณธรรมจริยธรรมของนายอาคมที่ผมมองเห็นชัดๆมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรก การมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน ตอนเรียนที่โรงเรียนรัตภูมิวิทยา ครูทุกคนเนี่ยจะรู้จักนายอาคมเป็นอย่างดี ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านายอาคมเนี่ยเป็น เด็กดีมีน้ำใจ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมเห็นชัดๆก็นายอาคมเนี่ยแกเป็น เด็กที่ มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ผู้ปกครอง นายอาคมในที่บ้านแกค่อนข้างจะลำบาก แกจะทำงานหาเงินมาเรียนหนังสือเอง มีอยู่ครั้งตอน นายอาคมเรียนชั้นม.2 ที่โรงเรียนรัตภูมิวิทยา ตอนนั้นโรงเรียนก็มี การซ่อมห้องน้ำของโรงเรียน ซึ่งน้าของแกนะจะเป็นคนรับเหมา ซ่อมห้องน้ำ นะครับ ในวันเสาร์ นายอาคมเนี่ยจะไปรับจ้างน้า ซ่อมห้องน้ำในวันเสาร์เช้าๆนายอาคมก็จะนั่งซาเล้งมาที่โรงเรียน มาทำงาน ซึ่งขณะที่นักเรียนอื่นๆเขามาเรียนพิเศษเขามาเล่นกีฬา กันที่โรงเรียนมากันเต็ม คนอื่นก็ทำกิจกรรมกันนายอาคม มาสกัดปูนมาทุบปูนมาเอาฮีเตอร์ขุดดิน เพื่อนเดินผ่านไปผ่านมาแกไม่อาย คนอื่นเขาแต่งตัวสวยๆงามๆนายอาคมมอมแมม ผมว่าเด็กดูแลเด็กคนนี้มันแปลก แปลก แต่จริง ขอบคุณครับ